วันนี้ขอนำพาทุกท่านมารู้จักกิริเวเหระเจดีย์เมืองกตรคัมมะ เขตมนราคระ ชาวพุทธ Sri Lanka เชื่อว่าพระพุทธเจ้าพร้อมพระอรหันตสาวกห้าร้อยรูป เคยเสด็จมาประทับเข้านิโรธสมาบัติบริเวณนี้ คราวนั้นพระองค์ทรงพยากรณ์ไว้ว่าในอนาคตการภายหน้า กษัตริย์ชาวสิงหลจักสร้างเจดีย์เพื่อเป็นพุทธบูชา ต่อมาครั้นพระพุทธศาสนาประดิษฐานบนเกาะลังกาแล้ว พระเจ้ามหานาคะแห่งโลหณชนบท ผู้เป็นพระอนุชาของพระเจ้าเทวนัมปิยติสสะ โปรดให้สร้างเจดีย์ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุเพื่อให้เป็นศูนย์กลางศรัทธาของชาวเมืองปักใต้ ปัจจุบันเจดีย์แห่งนี้มีความสำคัญเคียงคู่กับเทวาลัยของเทพกัตตรคามะ